สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอนมาพร้อมกับชุดนี้นะ D-BT01-1 นะคะ เป็นชุดเสริมภาคแรกของ Vanguard Overdress เป็นชุดแรกที่ออกมาเป็นกล่อง complete แบบนี้เลยนะ โดยชุดนี้นะจะออกมาทั้งหมด 2 กล่องด้วยกันนะคะ กล่องขีด1แบบนี้กับกล่องขีด2แบบนี้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้พี่แอร์จะรีวิวการ์ดในกล่องขีด1แบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง Dragon Empire Stoicheia แล้วก็ Keter Sanctuary เลย เดี๋ยวจะมาดู skill กันเต็มๆเลยนะคะ ว่าจะเก่งขนาดไหน ถ้าน้องอยากรู้แล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งๆข้างๆ Subscribe นะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
กล่อง VG Card Shop Collection ใหม่ สีดำทองสุดเท่ เคลือบเงากันน้ำ ไซส์ใหญ่จุใจ สั่งซื้อได้ที่ vgcardshop.com
เริ่มต้นมาด้วยตัวหน้ากล่องแบบนี้นะคะ กล่องนี้คือแบบมีการ์ดเยอะมากนะ 3 สีนะ สีละ 24 ใบ ทั้งหมด 72 ใบด้วยกัน โอ้ มาดูกันว่า 72 ใบนี้ตัวไหนจะเก่งบ้าง จะได้การ์ดอะไรออกไปเสริม deck ของน้องๆกันบ้างนะคะ ดาบสวรรค์แห่งความเจิดจรัสออลเดน อันนี้ก็เป็นเกรด3ของ Keter Sanctuary นะคะ เป็นการ์ดฟอยล์หน้ากล่องนะ เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard counter blast 2 soul blast 1 เลือกการ์ดบนมือคุณ1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ถ้า call เกรด3จะได้จั่ว2ใบนี่ อันนี้ก็เป็น deck เน้นเกรด3นะ เล่นเกรด3เยอะๆ call ลงมาได้จั่วเพิ่มได้เลย แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี unit เกรด3เป็นจำนวน 3 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ตีครั้งหนึ่งบวก 5,000 ถ้า stand ขึ้นมาอีกก็บวกไปทีละ 5,000 5,000 ไปเลย ต่อมาเป็น Hexa of Sorceress นะ อันนี้เป็นสายใหม่นะคะ กับ skill auto vanguard เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit เลือก rear guard ของคุณ1ใบ unit นั้นได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn แล้วก็ Act Vanguard 1ครั้งใน1 turn ถ้าคุณทำการ Personalize ใน turn นี้ Counter Blast 1 Soul Blast 1 แสดง Critical Trigger หรือ Front Trigger จากบนมือคุณไม่เกิน1ใบ และนำการ์ดนั้นไปไว้ใต้สุดของกองการ์ด แล้วคุณได้รับ Drive Check บวก1จนจบ turn ก็ได้วนคิหรือ front ก็ได้นะ แล้วก็ได้ Drive บวก1ด้วย อัศวินสงครามทำลายล้าง Forsas Continue rear guard unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตได้ Counter Charge 1 หรือ Soul Charge 1 ถ้าเกิดทับแบบนี้ก็คือหรือนะ ถ้าเกิดทั้งสองอย่างเขาจะเขียนว่าและและหรือหรืออะไรแบบนั้นนะอันนี้ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็โหดแล้ว Dark Strain Dragon Act rear guard เมื่อคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่า Soul Blast 2 unit เกรด3ทั้งหมดของคุณได้รับ boost จนจบ turn นี่ ให้เกรด3ได้ boost ได้ แม่มดงูใหญ่โซลาเลีย auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือใน turn คุณ counter blast 1 soul blast 1จั่ว1ใบได้ เอาไว้ทิ้งตอน ride เกรดก็ได้นะคะ ถ้าเกิด ride เกรดเราต้องทิ้งการ์ด1ใบอยู่แล้วนะก็ counter blast 1 soul blast 1ได้จั่วคืนด้วย Actual Analyst Cacobiel อันนี้ Continue Guardian ถ้า vanguard ของคุณเป็นยอดราชันบาสติออน unit นี้ได้รับการ์ดบวก 5,000 ตามจำนวน unit เกรด3ของคุณทุกๆ 2 ใบ ก็รวมใบนี้ด้วยนะ ก็คือนับตามจำนวนในสนามเนาะ นับตรงการ์ดด้วยนะคะ 2 ใบเป็นการ์ดหมื่น ถ้า 4 ใบเป็นการ์ด15,000แล้วนะ Divine Sister Lepisto Auto rear guard เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit counter blast 2 stand unit นี้ และ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn อันนี้ก็เป็นสายแบบ Sorceress นะ เล่นกับ trigger นะ ก็อารมณ์ประมาณ Oracle อะไรประมาณนี้ Remission Sword Fanuel auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี unit เกรด3เป็นจำนวน 3 ใบหรือมากกว่า counter blast 2 unit นี้ได้รับ critical บวก 1 จนจบการต่อสู้ Pentagrin Sorceress auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย Hexaorb Sorceress ดูการ์ด 3 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ นำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ หรือว่า auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard ดูการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ นำการ์ดใบนั้นไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ด ถ้านำไปไว้ใต้กองการ์ดได้บวก 2,000 จนจบ turn Divine Sister Pastelito auto rear guard 1ครั้งใน1 turn เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit soul blast 1 unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn นี่ก็คือเป็น deck แบบต้องลุ้น trigger unit นะ Painkiller Angel auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost soul blast 1 retire unit นี้ได้จั่ว1ใบ Divine Sister Tartine auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard soul blast 1 rest unit นี้ ดูการ์ด2ใบบนสุดของกองการ์ดเลือก1ใบจากในนั้น ไว้ใบบนสุดของกองการ์ดที่เหลือไปใต้กองการ์ด Divine Sister Fasciata auto rear guard 1ครั้งใน1 turn เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit soul blast 2ได้ counter charge 1 Tier Square Sorceress เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย Pentagrin Sorceress counter blast 1จั่ว1ใบ แล้วก็ auto rear guard 1ครั้งใน 1 turn เมื่อคุณ drive check พบ trigger unit counter blast 1เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง 1 ใบนำ unit นั้นไปไว้ใต้กองการ์ดคู่แข่ง อัศวินแห่งลมสวรรค์วีเชล auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบ turn นี้ boost หมื่นได้เลย ง่ายๆเลยไอจิสแมดากอนนะอันนี้ก็เป็น Perfect Guard นะ Perfect Guard ของซีรีส์นี้ก็คือถ้าเกิดมีการ์ดบนมือ 2 ใบหรือมากกว่าต้องทิ้งการ์ดนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีต่ำกว่า 2 ใบก็ไม่ต้องทิ้งการ์ดนะคะ ก็ถ้าเกิด call อันนี้ลงไปแล้วก็มีไม่ถึง 2 ใบ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือใบนี้มี 2 ใบเนาะ call อันนี้ลงไปที่เหลือ 1 ใบบนมือก็ไม่ต้องทิ้งการ์ดแล้วนะไทคอนเน็กเซอร์เซเลสอันนี้เป็นตัวเริ่มเมื่อถูก ride แล้วก็เริ่มหลังได้จั่ว1ใบ นี่เป็น Critical Trigger แม่มดเขี้ยวขาวดิสมา อัศวินแห่งการยกระดับแอร์เฟโด draw trigger จอมเวทแห่งกาขาวแท็กซัส front trigger ไซเคิลลิงซอสเซเลส heal trigger และจักรพรรดิมังกรแสงแห่งเกียรติยศอามันทีโมอา อันนี้เป็น over trigger ของเคเทอร์แซงทัวรี่นะคะ นี่มีความสามารถเพิ่มเติม คุณจะทำการ drive check ในการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตีด้วยนะใน turn นั้นนะ แล้วถ้าเกิดเป็น deck เกรด3เนาะบาสติออนเกรด3 rear guard ตีได้ double drive double drive กันเต็มๆเลยนะ ก็ลงมาพลิกเกมได้เลย มาที่ออเดอร์กันบ้างนะ กับดาบแห่งการพิพากษาที่ฟาดฟันลงมา counter blast 1การ์ดเกรด3เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ คู่แข่งนำ rear guard ของตนทั้งหมดในแถวแนวตั้งเดียวกับ rear guard ใบนั้น ไปเรียงใต้กองการ์ด โอ้ ก็คือไปยกแถวเลยนะ ไล่ไปใต้กองการ์ดยกแถวเลย Hopeful Test Toast ถ้าคุณมี unit 3 ใบหรือมากกว่า เลือก unit ของคุณ 1 ใบได้รับพลังบวก 15,000 จนจบการต่อสู้นั้นอ๋อแต่ว่าเป็น Bis Order นะ Bis Order ตรงนี้ จะมีเงื่อนไขก็คือใช้สำหรับป้องกันเท่านั้นนะ ไม่ได้เอาไปใช้ตีนี่ก็มาวางแผนป้องกัน แต่การ์ดได้ 15,000 เลย มาดูที่สีแดงกับ Dragon Empire กันบ้างนะ กับเวลลิน่าวาริเอนเต้นะคะ อันนี้มี skill Overdress Trickstar หรือ unit เกรด3หรือต่ำกว่าที่อยู่ในสภาพ Overdress Continue rear guard unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 ตามจำนวน dress ตั้งต้นของ unit นี้ทุกๆ 1 ใบ ก็ยิ่งมี dress ตั้งต้นยิ่งมีตัวฐาน Overdress เยอะก็บวกพลังนะ แล้วก็เป็นการบวก Continue นะ บวกตลอดเวลาด้วยเลยนะคะ ทั้งขาตีทั้งขากันเลย auto rear guard 1ครั้งใน 1 turn เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ Overdress โจมตี hit Counter Blast 1 ทิ้งการ์ดบนมือคุณ 1 ใบเพื่อ stand unit นี้ได้ ตี hit stand มาตีใหม่ได้อีก ปืนใหญ่พายุทรายยูจีน act Vanguard 1ครั้งใน 1 turn rest rear guard ของคุณ 2 ใบ เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ retire unit นั้น และ unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn แล้วก็ act Vanguard 1ครั้งใน 1 turn ถ้าใน turn นี้เคยมี rear guard ของคู่แข่งถูก retire soul blast 5 ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณตามจำนวน rear guard ของคู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ เลือก unit การ์ดจากในนั้นกี่ใบก็ได้ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่เหลือนำเข้าสู่ soul โอ้ ก็ call มาเพิ่มได้เลยนะ มังกรบุกทะลวงไทแบช auto rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ เลือก vanguard ของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับ critical บวก 1 จนจบการต่อสู้ มังกรนินจาฮาโดชูเกน auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบน rear guard ถ้าคุณมี unit ที่อยู่ในสภาพ Overdress Counter Blast 1 เลือก rear guard คู่แข่ง 1 ใบ retire unit นั้นเวลลิน่าอาลูฟ Overdress Trickstar ก็คือวางทับ Trickstar ได้นะ Overdress ซ้อนกับ Trickstar เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Overdress ได้ Counter Blast 1 จั่ว 2 ใบ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn มังกรนินจา เทนชะสตีด auto rear guard เมื่อการโจมตีที่ unit นี้ boost hit Counter Blast 1 retire unit นี้ เลือก vanguard ของคุณ 1 ใบ ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่เลือกจากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบ แสดงนำขึ้นมือและสลับกองการ์ด ก็หา vanguard ขึ้นมือเผื่อมา Persona Ride turn หน้าได้เลย เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยปืนใหญ่พายุทรายยูจีน จั่ว1ใบ เลือกการ์ดจาก drop zone คุณ 1 ใบ นำการ์ดนั้นเข้า soul auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า Counter Blast 1ได้ soul charge 1และ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้แด็กดิเตอร์ดับบ้า auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard Counter Blast 1ได้ soul charge 1เลือก rear guard คู่แข่ง 1 ใบ retire unit นั้น ยูจีนก็เป็นสาย retire retire นะ มังกรนินจาแห่งการปะทะฟูโดมารุ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบ จั่ว 1 ใบแด็กดิเตอร์อันวาลิส auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard Counter Blast 1 soul blast 1เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง 1 ใบ retire unit นั้น มารนินจาแห่งดาบเหล็กโอชิคุนิ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ Black Glitter Sapphire auto เมื่อ unit นี้ intercept soul blast 1 unit นี้ได้รับการ์ดบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ มังกรสุดระห่ำเวโลคิฮัตศาสตร์ auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบการต่อสู้ ปืนจู่โจมแห่งพายุทรายนีเจล auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยกระสุนต้องสาปแห่งพายุทรายลันดอลได้ soul charge 1 auto rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน main phase คุณ counter blast 1เลือก retire unit นี้ เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น นินจาปีศาจชิกามานาโกะ auto rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire บน main phase คุณ retire unit นี้ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ1ใบ คุณสามารถ call การ์ดนั้น ลงช่อง rear guard ถ้าไม่ call นำเข้า soul ได้ Twin Buckler Dragon เป็น PG นะ ถ้ามีการ์ดบนมือน้อยกว่า 2 ใบก็ไม่ต้องทิ้งการ์ดเลย ปืนคู่แห่งพายุทรายบาร์อันนี้เป็นตัวเริ่มนะ เมื่อถูก ride ทับเริ่มหลังได้จั่ว1ใบ Conduct Spark Dragon Critical Trigger มังกรเร่งด่วน Steel Dilopho Draw Trigger มังกรนินจา จาเอ็นโกคุ front trigger มังกรประกายขาว พาราโซลัส heal trigger จักรพรรดิมังกรแห่งการฟื้นคืน รักเวด้า over trigger นะคะ ความสามารถเพิ่มเติมก็คือเลือก vanguard 1ใบ stand unit นั้นนะก็ได้ stand vanguard ขึ้นมาตีอีกรอบได้เลย Sunlight Punishment อันนี้เป็น Order Counter Blast Card 1ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคู่แข่งตามจำนวน Counter Blast ที่คุณจ่ายเป็นค่า cost ของการ์ดนี้ retire unit นั้น โอ้ ก็ถ้าเกิด Counter Blast เยอะๆ ก็ retire ได้หมดสนามเลยนะ จงเผาไหม้ลุกโชนคำอธิษฐานอันบริสุทธิ์เอ๋ย ถ้าใน damage zone คุณมี 3 ใบหรือมากกว่า เลือก unit ของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ แต่ว่าเป็น Blitz Order นะ ใช้สำหรับป้องกันนะคะ มาถึงสีเขียวกันบ้างกับ Stoicheia ผู้ใช้วิชาวิญญาณแห่งพิรุณปริศนาซอกา Continue Vanguard ในขณะที่คุณจะทำการเล่น Normal Order คุณสามารถ buy Normal Order จาก Drop Zone คุณที่มีชื่อแตกต่างกับ Order ที่จะเล่น 1 ใบ เพื่อผสานเวท ผสานเวทก็ถ้าง่ายๆก็คือเหมือนใช้ได้ 2 ใบคู่กันเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าจ่ายค่า cost 2 ใบ แล้วก็เกิดผลทั้ง 2 ใบอะไรประมาณนั้น แล้วก็ Act Vanguard 1ครั้งใน 1 turn Counter Blast 1เลือกการ์ดจาก drop zone คุณ 1 ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ขุนนางแห่งปัญญา เอ็ดการ์ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1 unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn Hydraulic Ram Dragon Auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า bind zone คุณมีออเดอร์อยู่ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ โอ้โห ตี vanguard ได้ 18,000 เลยนะ มังกรกระดูกน้ำตาทมิฬ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง vanguard เลือก normal order จาก drop zone คุณไม่เกิน 1 ใบ นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ Continue rear guard ถ้าคุณเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 สัตว์เขาแห่งพงไพรอาเรโอ act rear guard retire unit นี้ เลือก unit ของคุณ 2 ใบ unit เหล่านั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn สาวน้อยแห่งการสืบทอดเฮนรีนา auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard คุณสามารถทิ้งการ์ด 3 ใบบนสุดของกองการ์ด ก็คือโม่ 3 ใบได้เลย แล้วก็ act rear guard retire unit นี้จนจบ turn นั้น ในกรณีที่คุณจะทำการเล่นออเดอร์ครั้งถัดไปด้วยการผสานเวท คุณสามารถไม่จ่าย cost ของ soul blast ของการ์ดที่เล่นได้ ก็คือ retire ตัวนี้แทน soul blast ฟรีได้เลย สัตว์เขาแห่งพงไพรโกนุสล่า auto rear guard แถวหลัง เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1เลือก rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับพลังเพิ่มขึ้นตามพลังของ unit นี้จนจบ turn ก็ได้พลังเอาไปเพิ่มให้เพื่อนได้เลย สาวน้อยแห่งการปลุกใจอีเรเนีย auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard จากมือ counter blast 1 soul blast 1เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก drop zone คุณ 1 ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard และ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ผู้นำทางอันมืดมน auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ได้รับ 2,000 จนจบ turn นี้ก็เป็น boost หมื่นนะโอ้มีทุกสีเลย โซ่ตรวนแห่งความเคียดแค้น act vanguard 1ครั้งใน 1 turn soul blast 1จั่วการ์ด2ใบ เลือกออเดอร์การ์ดจากบนมือคุณไม่เกิน 1 ใบ ทิ้งการ์ดใบนั้น ถ้าไม่ทิ้งเลือกการ์ดจากบนมือ 2 ใบ ทิ้งการ์ดใบนั้นก็ต้องเลือกว่าทิ้งออเดอร์หรือว่าทิ้งการ์ด2ใบนะ แล้วก็ continue rear guard ถ้าคุณเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 อสูรกายสมรู้ร่วมคิดอโดเมนทิส auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard เลือก rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn พลาน่าพรีเวนดราก้อนอันนี้เป็น Perfect Guard นะคะ มีการ์ด 2 ใบ หรือมากกว่าต้องทิ้ง ถ้าน้อยกว่าไม่ต้องทิ้ง ผู้กัดกินความฝัน อันนี้เป็นตัวเริ่มเมื่อถูก ride ทับ และเริ่มหลังได้จั่ว1ใบ เชิญชวนสู่ห้วงลึก นี่เป็น Critical Trigger เด็กหลงทางแห่งความยึดติด Draw Trigger คมมีดแห่งความเกลียดชัง Front Trigger ภูตพรายแห่งเพลงไว้อาลัย Heal Trigger และ Over Trigger นะ ของจักรพรรดิมังกรต้นกำเนิดแห่งคำอวยพร Brave Favor นะคะ มีความสามารถเพิ่มเติมยาวมาก จั่วการ์ด1ใบ เลือก unit ของคุณ1ใบ unit นั้นได้รับ critical +1จนจบ turn unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn ถ้าคุณมีจำนวนการ์ดใน Damage Zone เท่ากับหรือมากกว่า Damage Zone ของคู่แข่ง เลือก Damage Zone ของคุณ1ใบ heal การ์ดใบนั้นนะ อันนี้ก็ skill เยอะมากนะ บวกคิบวกพลังแถวหน้าแถมได้ heal trigger ได้อีก วิญญาณที่ถูกสาปจะดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด Soul Blast 2 ดูการ์ด4ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือก unit การ์ดในนั้นไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ทิ้งการ์ดที่เหลือ ถ้าอยู่ในการผสานเวทได้ call 2ใบลง rear guard แทน unit ทั้งหมดที่ถูก call ได้บวก 5,000 จนจบ turn ความโศกเศร้า ความสิ้นหวังและการปฏิเสธ Counter Blast 1 ถ้า vanguard ของคุณเป็นผู้ใช้วิชาวิญญาณ แห่งพิรุณปริศนาซอกา เลือก unit ของคุณ 3 ใบ unit นั้นได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn ความอาฆาตพยาบาททั้งน้ำตา retire rear guard ของคุณ 2 ใบ จั่วการ์ด 1 ใบ และนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ได้ counter charge 1 Ghost Chase เลือก unit ของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบการต่อสู้ เลือก rear guard ของคุณ 1 ใบที่ไม่ได้ถูกโจมตีอยู่ นำ unit นั้นกลับขึ้นมือ นี่เป็น Abyss Order ใช้ป้องกันนะ ก็คือบวก 5,000 1 ใบ แล้วก็หนี 1 ใบ หนทางที่ถูกปิดกั้น Counter Blast 2 เลือก vanguard ของคู่แข่ง 1 ใบ unit นั้นได้รับ critical -1จนจบการต่อสู้นะ ลบคิได้เลย พลังเยอะนักใช่ไหม ลบคิไปเลย <laughs> ควบแน่นร่างวิญญาณ Soul Blast 1 เลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณจาก drop zone 1 ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard unit นั้นได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn นี่ก็คือการ์ดในกล่องทั้งหมดนะ ทั้งของสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงเลยนะคะ มาดูการ์ดฟอยล์หลังกล่องกันบ้างนะ แต่ละกล่องเนี่ยจะได้1ใบแล้วก็มีการ์ดพิเศษ ถ้าเกิดกล่องไหนได้การ์ดพิเศษก็ได้แถมไปเลยนะ การ์ดพิเศษแถมให้แล้วแต่ว่ากล่องไหนจะโชคดีนะคะ ก็หลักๆก็จะสุ่มจาก 6 ใบนี้ การ์ดฟอยล์นูนนะ แล้วก็เป็น draw แล้วก็ heal ของแต่ละสีนะ ทั้ง draw heal สีเหลือง draw heal สีเขียว แล้วก็ draw heal สีแดง แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นการ์ดพิเศษแถมให้ ถ้ากล่องไหนโชคดีก็ได้ 2 แบบนี้แถมไปด้วย Upward Acrobat Marjorie นะคะ นี่เป็นลายเส้นฟอยล์นูน full art เซ็นสีน้ำเงินประจำสีนะคะ กับอีกอันหนึ่งเป็นออเดอร์ค่ำคืนจันเพนอันว่างเปล่านะคะ นี่ก็เป็นการ์ดลายเซ็น full art ฟอยล์นูน แล้วก็ปั๊มสีเทานะ สวยงามเลยนะคะ พวกนี้ก็ใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ ที่ร้านจะมีขายทั้งแบบเป็นกล่องแบบนี้นะ เต็มๆ ได้การ์ดในกล่องได้การ์ดฟอยล์หลังกล่องไปลุ้น แล้วก็มีโอกาสลุ้น 2 ใบนี้ด้วย หรือว่าใครอยากซื้อเป็นแบบแยกสีก็มีเหมือนกันนะคะ แยกสีแบบละ 4 ใบ Over Trigger 1 ใบเอาไปเสริมกับชุด DSD ชุดต่างๆ ให้เก่งขึ้นได้เลย ส่วนการ์ดหลังกล่องแยกใบมีขายแยกใบนะคะ การ์ดลายเซ็นก็มีขายแยกใบเช่นกันนะ ใครอยากได้สินค้าอะไรก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ ที่ vgcardshop.com แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมารีวิวในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครอยากดูรอติดตามได้เลยกับ DBT 01-2 นะ อันนี้เป็นของสีเทากับสีน้ำเงินนั่นเอง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย